สบายดีอีกรอบพี่น้อง จนค่ำจนมืดยังบ่แล้ว ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย โพดโพ ยายอ้วนกำลังเฮ็ดไก่อยู่พี่น้อง บ่าวแพงมาปอกผัก ปอกให้มันงามพี่น้องเอ้ย ปอกให้มันงามแล้วบ่าวแพงตายไฟก่อน ให้ผักมันงามพี่น้อง งามนะ โอ้ ยังบ่แล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็ทั้งหนาวทั้งเมื่อย <laughs> ยายอ้วนเฮ็ดไก่พี่น้อง บ่าวแพงก็สิล้าง ทั้งล้างทั้งปอก มันก็สิออกมาขาวงามแบบนี้แหละพี่น้อง บาดนี้ กว่าสิได้พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่แล้วพี่ จัดหนักจัดเต็มอีหลี ลมหนาวพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวแพงหนาวแฮงขนาดเลย โพดโพหยังวะ โอ้ย เสียงประตู ล้างพี่น้อง ล้างออก ล้างออกให้งาม ล้างผัก ยายอ้วนแช่น้ำ กว่าสิแล้วบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดแต่เว็นจนค่ำ ล้างในนี่แหละแม่นี่ ตัดๆ แล้วก็ล้างพี่น้องเอ้ย ล้างให้สะอาด ก็สิขาวงาม ขาวสวย ยายอ้วนก็เฮ็ดไก่ เตรียมนะพี่น้อง ใกล้สิฮอดมื้อแล้ว เมื่อยก็ต้องอดทนนะพี่น้องเนาะ ได้บุญนำกัน สองกระซามใหญ่ สามกระซามไปเลย โอ้ กะหล่ำยายอ้วนพี่น้อง ยังบ่ทันแกะอยู่ หนาวก็หนาวโพดหนาวโพพี่น้อง บ้านบ่าวแพง ลมมาแต่ละบาด หูย สวอยไปเลย <coughs> อากาศเย็นแล้วอาการบ่ค่อยดีแล้วเด้พี่น้อง ข้าวต้ม นั่งลง นั่งลง ล้างผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ มันสิบ่แล้ว น้ำบ่ทันอาบเด้อพี่น้อง บ่าวแพง หนาวคักหนาวแน่ โอ้ เต็มคาราเบล จัดหนักจัดเต็ม บ่แล้วพี่น้อง โอ้ย ยายอ้วน บ่าวแพง ขันส้มพี่น้องเอ้ย <laughs> สองกระซ้ำใหญ่ไปเลย
ยังกระเต็งหนึ่งว่าแล้ว
โอ้ หลายพี่น้อง หลาย แต่เว็นๆ มาได้พี่น้อง กับยายอ้วนกับลุง ลุงบ่าวแพงเฮ็ดไก่อยู่นอกพี่น้อง ไปเบิ่ง โอ้ ลุงบ่าวแพงต้มหม้อน้ำร้อนลกขนไก่พุ้น เกียมแล้วพี่น้อง โอ้ บ่าวแพงบ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้ ลกขนไก่อยู่ หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย ลมมาวูๆ ลกขนไก่ บ่าวแพงยายอ้วนล้างผักอยู่ในเฮือนนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตะกี้ยายอ้วนอยู่นอก หนาวพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็เลยเข้าบ้าน ไปกินอยู่เตียงอยู่ห่มไม้ห่มตอก ลมพัดแฮง
ຍັງບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. บ่าวแพงว่าสิไปอาบน้ำ ช้างก็คือหนาวแท้
ยายอ้วนเผื่อเมี้ยนเนาะ มื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อค้าง มื้อฮื้อก็เป็นมื้อมอบแหละ เตรียมเมี้ยน เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลาพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าปอกผัก ปอกแล้ว แล้วก็ยังสิมาสอม สอมแล้วก็
ทุบบ่แม่
ทุบแล้วบาดนี้
หลายขั้นตอน
ทุบหัวมันพี่น้อง ทุบให้หัวมันบวบ คันหัวใด คันเฮาบ่ทุบมันก็สิบ่นัว เฮาทุบแต่มันก็สินัว หัวมันบวบสุก
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ลุงบ่าวแพงหลกขนไก่ เตรียมพี่น้องไก่นี่ หนาวก็หนาว โอ้ หลกขนไก่ หนาวพี่น้อง หนาว หนาวแฮงขนาดเลย ข้าวต้มนอนเฝ้ากองไฟ เตรียมเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจผู้สนับสนุนเด้อ ซื้อไก่ซื้อผักซอย ให้เอาไปทานบุญวัดบ้านหนองแต้พี่น้องเอ้ย เอื้อยมณีคือเก่าพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เอื้อยอยู่ดีมีแฮง เจริญในหน้าที่การงาน อย่าเจ็บอย่าจนจักเทื่อ ฮู้ย หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงสิอาบน้ำได้หรือบ่ ขอไปอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง บ่ไหว หนาวแฮง ย้านอาบบ่ได้พี่น้อง เดือนแจ้ง อ๋อ เดือนแจ้งงามขนาดพี่น้อง เดือนแจ้งงามขนาดเลย เดือนแจ้งงามอีหลี โอ้ ส่ำกลางเว็นพี่น้อง เดือนแจ้งนี่ อาบน้ำก่อนพี่น้อง หนาวแฮง บ่ไหว บ่แล้วอยู่พี่น้อง <laughs> จนเดิกเลย ยายอ้วน <laughs> เมา ເມົາເກີນພີ່ນ້ອງ กว่าสิล้าง กว่าสิสะอาดเนาะ มันต้องหลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย มันจั่งละเอียดสะอาด โอ้ย หนาวพี่น้อง โอ้ ลุงบ่าวแพง สิแล้วแหละไก่ ลุงบ่าวแพงเฮ็ดไก่ โอเคพี่น้อง บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้อง เฮ็ดแต่เว็นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จนค่ำจนมืด แล้วก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยมณีที่อุดหนุนเจือจุนครอบครัวบ่าวแพง แล้วก็ไปทำบุญทำทาน ได้บุญได้กุศลนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ สบายดี สบายดีพี่น้อง หนาวพี่น้องเอ้ย